สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ แม่ แม่ เตือนนะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลัง เอะอะไรแล้ว
โอ้ยอย่าจับขาลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ไข่เจี๊ยก ไข่เจี๊ยก ไข่เป็นเจี๊ยกเจี๊ยก ไข่เป็นเจี๊ยกเจี๊ยกเลย โอ้ บรรยากาศยามเช้าตัวเล็ก ตัวเล็กยังไม่ได้ใส่กางเกงให้เลยเพิ่ง ล้างเข้าห้องน้ำเสร็จ ก็ ยามเช้านี้เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักพี่น้อง ตกหนักตกประมาณสามทุ่ม ตก หนักนานพอสมควรพี่น้อง จากน้ำที่มัน เหือดแห้งเป็นอาทิตย์ ก็พอได้น้ำกลับมาชุ่มชื้นคืน อันนี้เขาเพิ่งหว่านเมื่อวาน <laughs> หว่านเมื่อวานก็รับฝนเจอเลยพี่น้อง ถ้าหว่านได้เจอฝนเลยอันนี้มันก็มีข้อเสียคือ หญ้าก็จะขึ้นมาพรึบเลยนะครับถ้าหว่านได้ ได้ผึ่งแดดตากแดดไปสักวันสองวันเนี่ยก็ ไม่เป็นไรนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิป อย่าลืมมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ